เคยมาห้องนี้
เนี่ย
ฮะ
อยู่ดีนะ
ว่าเป็นแหล่งเก็บคัมภีร์ใบลาน เยอะที่สุดในโลก โดยได้
แล้วต้องหายไปก่อน
แม่คุณลูกไปจ้างเลยไปเลยจ้าไปพรีเซนเตอร์ไปไปเลย
อันเนี้ยก็ครับจะลึก
โอ้
อย่ามาตัวน้อยไปเจอละ
บ่ใช่
ยาหมดเนี่ยที่หอนี่นี่คือ เรียบเรียงละมดเลยครับเนี่ยละมดเนี่ยเข้าหมดเข้าหมูได้ละ ถ้านักศึกษา
เออดูอ่านอ่านอ่านออกก็
เออมันจะได้หู้
เหมือนน่ะดีที่สุดเลย นี่ประมาณสี่เมตรวางมาทำถ้างามนะ นี่ประมาณสี่เมตรวางมาทำถ้างามนะ ผมก็ถ่ายให้เห็น ทำทีเยอะๆนะ หนึ่งสองสาม นะสิบปี
อ่า การทานคนนั้นเลยเจ้า อันแล้วก็สวดอิติปิโสเนาะ
อ่าเชิญถือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสาธิต
ตั้งตั้งสาธิตเนาะ
เจ้าเจ้า
วิดีโอเครื่องนี้เลยก็ได้เลยอัพโหลดเข้า
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ได้หนึ่งรอบอยู่กี่รอบ
หนึ่งรอบสามรอบสามรอบเจ้า สามรอบเจ้า
ลูกใครนำมุมท็อปกว้างๆน่ะ เลนส์วายกว้างๆ
สวากขาโตภะคะวะนาคะ
ทัสนาคะ
รัฐรัฐา
รัฐารัฐา
จากกัญจนะ
สักกัญจนะ
อรัญญวาสี
อรัญญวาสี
มหาเถเรนะ
มหาเถเรนะ
อาหาริตัง
อาหันตัง
ปรมัตถะ
ปรมัตถะ
โอทกะคันถัง
โอกะคันถัง
ตัสสะ
ตัสสะ
มหาเถรัสสะ
มหาเถรัสสะ
คารเวนะ
สองร้อยชุดอยู่นะ เพียงชุดละเจ็ดพันถึงสองหมื่นเนี่ยนะครับฉะนั้นทีนี้รายได้ กับ เฟอร์นิเจอร์จะมีทีเนี้ยเดี๋ยว ยุคโควิดยุคโควิด อันนี้ก็คือ เปิดกำลัง ส่วนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยวิธีการก็คือเขาก็จะโห้อยู่แล้วนะเป็นอย่างเงี้ยตามพื้นบ้านตาม คนมาช่วยทำเกี่ยวกับออนไลน์ นะครับเพื่อประโยชน์ร้านอื่นๆกันได้ใจนะครับ อันนี้เป็นโซนที่เตรียมส่งไปขายนะนี่ อันนี้แจ้งไหม ก็คือเนี่ยขายเยอะแล้วนะครับ รุ่นใหม่ๆคุณพ่อเป็นทำรุ่นแรกนะ
กันนั่นเลยค่ะ
โอ้เจอเข้ากันอ่ะ
คุ้มนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับครับ
พ่อแม่มันจะงานเนาะ
จะมาถ่าย ก่อนนะครับ กูลองลูกความเป็นก่อน มาดูแล้วกัน มีพิพิธภัณฑ์ยังด้วยนะ ถ้าเดี๋ยวไปปูจาแล้วคอนแซงของเขา
เขาก็เริ่มมาตั้งแต่เมินแล้วนะครับและบ่ได้เป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าบ่ได้ เนี่ยเป็นแต่เป็นว่าอย่าง
ขึ้นแค่ลายมือเลย
อันนี้เป็นนั้น อืม ตูบ ที่ของพ่อว่าวิหารน้อยนะแต่บ้านนี่มานะ
แกะแกะสลักใหม่
ครับ
เหมือนเหมือนที่บ้านเขาแยกบ้านน้อยเฮือปูย่าตาทวดที่ว่า อะไรหอม แดงคน
ทำจากเศษไม้เรา
เศษไม้เฟอร์นิเจอร์ดีจีพอ ก็เลยว่า เป็นมีอย่างสตูดิโอเนาะ สตูดิโอหนึ่งห้าเป็นเอาเศษไม้
ที่ตาเนี่ย
ได้นะ อ่านหวาน
ของขึ้นมาแล้ว
ไอ้กับปิดปลาตอนร้อยฮัน
มาทั้งนั้นเนี่ยเต็มจำมัน เต็มมันจะได้เล่นหกคูณหกเออเต็มมันลังดังกึกกึกเลย
เก็บหยัง อ่า ปูมันหลวงเนาะ
อ๋อ
เข้าใจว่าภาษาไต้ลือเจียงแสนที่บอจะบ่เหมือนกับของทางบ้านทินกับ
ไตลื้อเนี่ยในยุคของเริ่มต้นกว่าตอนเนี่ยคนมาเนี่ยเขาก็จะมีชุมชนอยู่เดิมละก็มาโบรณะวัด วาอาราม
เดี๋ยวนี้ตอนจะนี่เหลือบัตรมือแล้วครับ
ครับ ย่ามนี้แกนตัวใด
ย่าง
ทำผิว
อันนี้เจ้าคัดแกนะ
เก็บหัวไว้ให้ตา ลองมือ
นี่นี่กะสองสามรอบก็หนัก
เกิดสีใส
สีสีเนี่ยไม่
ถ้าเขาตาที่ว่าเอาที่ก็มูนักศึกษาที่เป็นมา
อันนี้คือครับทีนี้ครับตาสีอย่างเดียวเลยว่า
เราคือสองร้อย
เดี๋ยวกลับกลับไปซื้อ
งวดนี้ออกครับ
ได้หวานเป็นหยัง
ไปแฮมปิด
ครับกับผมนายสุรชัยพิญโย ประธานกลุ่มออมทรัพย์นวัดวิถีหมู่ที่ห้าตำบลพะหลวงครับ
ดำเนินงานในวันนี้นะเจ้า และขออนุญาตว่าในการทำหน้าที่
จะตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับหนึ่ง เพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดหมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถี สองเป็นมากยิ่งขึ้น สามการฝึกอบรมและสี่ การฝึกอบรมการสร้างสื่อสารครับ
เจ้าลำดับต่อไปนะ
การท่องเที่ยวบ้านพระหลวงในวันนี้นะครับ ตามที่จังหวัดแพร่ได้อนุมัติงบประมาณ โครงการตามแผนพัฒนาจังหวัด นะครับประจำปีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ วันนี้กิจกรรมพัฒนาต่อยอดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ซึ่งในการดำเนินงานนั้นมีกิจกรรมย่อยอยู่ห้ากิจกรรมนะครับแต่ละหมู่บ้าน กิจกรรมย่อยที่หนึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี กิจกรรมที่สองนะครับเป็นกิจกรรมการสร้างและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับด้านการท่องเที่ยว กิจกรรมที่สี่เป็นการกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์โดยชุมชนนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านพระการท่องเที่ยวไปสู่หมู่บ้านท่องเที่ยวระดับดาวเด่น สองเพื่อส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยว
ชุมชน ทำไมต้องมีท่องเที่ยวชุมชนเหตุเพราะว่า เดิมทีเนี่ย โอท็อปเนี่ยต้องเอาไปขายที่อื่นกัน นะครับผลิตได้แล้วต้องเอาไปขายที่มีแนวคิดว่า ทำไมไม่ทำแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไปเที่ยว ถึงบ้านเขาถึงหมู่บ้านเขา เขามีหมดเลยเขามีการจัดแจงการท่องเที่ยวโดยชุมชน มีความเข้มแข็งเนี่ยตอนทำปีก่อนนั่นก็ทำไป สามพัน เจ็ดร้อยกว่าหมู่บ้านมั้งยี่สิบสามหมู่บ้าน สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน ปีนี้แพร่ยังทำต่อยอดอยู่นะครับ อีกหกหมู่บ้านโดยใช้งบพัฒนาจังหวัด มาทำ P แรกคือผู้คนที่จัดการการท่องเที่ยว people เรื่องที่สองคือ place ก็คือสถานที่ท่องเที่ยว ตัวการกินอยู่ของใช้ของทำมาหากินของไปนาไปไร่มีหมดตำรายงตำรายาแม้แต่ผ้ายัน นะครับมีหมดของใช้จอบเสียนะครับ รวมถึงการโปรโมชั่นการประชาสัมพันธ์ทั้งหลายท่านวันนี้ไปมาหลายที่ไปพิพิธภัณฑ์ก่อน แล้วตามไปด้วยบ้านคุณยายนะหอมกรอบอร่อยด้วยขนมดอกจอกและข้าวแตนน้ำแตงโม นะครับแล้วก็ตามไปที่จุดถ่ายรูป นะไปตามไปที่บ้านคุณอะไรคุณคุณปีชา นะทำสีไม้ถ้าเกิดไม่มีโควิดก็คงจะทำกันหลายบ้านนะแถวนี้นะครับแล้วก็ตามมาด้วยโรงทอผ้านะครับแล้วตามมาด้วยที่นี่นะครับก็ครบ นะมาวัดพระหลวงก็ได้มาผมว่าณบัดนี้ครับมีความสุขความเจริญทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจ้า ที่ว่ารับกุญแจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า นับถอยหลังพร้อมกันเลยนะเจ้า หนึ่ง เจ้า พิธีเปิดหมู่บ้าน ของชุมชนท่องเที่ยวบ้านพระหลวงก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะเจ้าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะเจ้าท่านสวง
หนึ่งสองสาม งานนี้กดไลค์ไหมคะ จิ๊บจิ๊บไหมคะ อ่ะจิ๊บจิ๊บหน่อยนะคะนะคะ
รับรับ
สองสามขอบคุณค่ะ
เอาเซตต่อไปครับ